มาดูเรื่องของการศึกษาสมัยก่อนถ้าเราเรียนหนังสือก็จะมีแค่ครูแนะแนว
ครับ
มีครูประจำชั้นที่คอยดูแลเราใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ค่ะกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าเวลามันเปลี่ยนแปลงไปสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปการที่จะเข้าไปอยู่ในสถานศึกษานั้นไม่ใช่แค่การเรียนรู้นะคะเขายังเติมเรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็การยกระดับการเรียนการสอนกันด้วยในส่วนของทางกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าตอนนี้มีโครงการ
ครับ
เทคแคร์ ดูแลใจมอบความรักเติมเต็มความสุขยกระดับการศึกษาควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแถลงข่าวโครงการเทคแคร์ดูแลใจมอบความรักเติมเต็มความสุขการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตการศึกษาควบคู่กับการใช้ชีวิตของนักเรียนนักศึกษาครูและก็บุคลากรนำไปสู่การพัฒนาทักษะชีวิตแล้วก็การสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้กับเด็กนักเรียนนักศึกษาให้สามารถส่งเสริมสนับสนุนและให้การช่วยเหลือผู้เรียนให้มีการเรียนรู้แบบสมวัยผ่าน สิบสี่ โครงการแห่งความรักและบวกหนึ่งแนวทางในการเติมเต็มความสุขให้แก่ครูและนักเรียนด้วยไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ upskill เป็นการติวให้กับนักเรียนเตรียมที่จะเข้าศึกษาต่อชั้นม หนึ่ง และม สี่ พร้อมทำการฝึกอบรมเพิ่มทักษะสำหรับครูในช่วงของการปิดภาคเรียนด้วยนอกจากนี้ค่ะยังมีโครงการลดละเลิกหรือว่าการลดภาระ นอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่าโครงการนี้ยังมีความซับซ้อนในรูปแบบที่มีความทันสมัยดังนั้นค่ะเขาจะต้องมีการศึกษาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเด็กควบคู่กันไปด้วยและก็ต้องมีการพัฒนาสุขภาวะกายใจและความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นการขับเคลื่อนงานศึกษาเทคแคร์ดูแลใจมอบความรักเติมเต็มความสุขให้สำเร็จโดยทางกระทรวงศึกษาธิการถือว่าเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่จะเติมเต็มความรักในการเรียนการทำงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นด้วยนอกจากนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าจะต้องมีการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเลย anywhere anytime เรียนฟรีมีงานทำยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางแล้วก็มีแนวทางในการทำงานภายใต้แนวคิดจับมือไว้แล้วไปด้วยกันค่ะ
อืมครับ